ครั้งที่ 488
การที่จะรู้ชัดในนามธรรมในรูปธรรมทางตาเนี่ยนะคะ จะอบรมเจริญปัญญาอย่างไร แยกออกไปเป็นแต่ละทาง
อันนี้แหละครับปัญญาเพื่อรู้พระไตรลักษณ์เมื่อมองเห็นพับไปนี่อายุ30นี่อย่างคุณนี่อายุ20กว่าเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าหากว่าไป80ต้องเป็นลุงนั่นนี่อันนี้พันทีนี้อันนั้นแหละจะเข้ามาฝังจิตใจเพื่อจะถอนอัตตานุทิฏฐิได้
ไม่มีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกนี่คะว่าให้รู้ชัดอายุ30ให้รู้ชัดอายุ50ให้รู้ชัดอายุ
อันนั้นผมยกเปรียบเทียบกัน
80 ไม่เปรียบค่ะเป็นเรื่องที่จะต้องรู้ตามความเป็นจริงโดยไม่ใช่การเปรียบเพราะฉะนั้นขอการรู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏว่าจะรู้ได้อย่างไรลักษณะของรูปลักษณะของนามทางตาจะรู้ได้ยังไง
คือผมก็ไม่มีอะไรละครับผมศึกษามาก็ส่วนลูกเมื่อเกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แล้วส่วนนามเมื่อเกิดแล้วดับไปคือเข้าลักษณะทั้งรูปทั้งนามเลยเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพื่ออะไรเพื่อถอนอัตตานุทิฏฐิ
ค่ะ หมายความว่าขณะนี้รูปทางตาดับใช่ไหมคะ
อันนั้นแล้วแต่คุณว่า
ไม่ใช่แล้วแต่ดิฉันว่าค่ะแล้วแต่ตามความเป็นจริงค่ะ
ดับ นะ ผมไม่เอาดับผมเห็นแล้วเป็นกันไป
พระไตรลักษณ์มีอะไรบ้างคะ
เอา อนิจจังทุกขัง
อนิจจังไม่ได้แปลว่าดับเลยคะ
ดับก็ได้ ไม่ดับก็เปลี่ยนกัน อนิจจังนี่แปลว่าเปลี่ยนไปเคลื่อนไปย้ายไป
เวลานี้เปลี่ยนแล้วเลยคะ กำลังเห็นอยู่นี่เปลี่ยนแล้วเลยคะ เปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยน ค่ะเพราะฉะนั้นจากขณะหนึ่งไปขณะหนึ่งที่ว่าเปลี่ยนนั้นคือดับใช่ไหมคะจึงได้เปลี่ยนได้ ถ้าหมายความว่าชั่วขณะหนึ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปก็หมายความว่าดับไปดับไปถ้าไม่ดับก็เปลี่ยนไม่ได้ ใช่ไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าจะต้องประจักษ์สภาพที่ดับไป ในขณะนี้เองใช่ไหมคะ ถูกไหมคะ ถูกทีนี้ทำยังไงล่ะคะถึงจะประจักษ์ได้ในลักษณะที่ดับไปของนามธรรมและรูปธรรมในขณะที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ระลึกว่าไม่เที่ยงนะคะ จะต้องมีลักษณะของรูปที่ดับลักษณะของนามที่ดับ
อันนี้ผมคิดว่า อนิจจังนี้ท่านจะว่าดับก็ได้ แต่ว่าถ้าว่าเปลี่ยนก็ได้เคลื่อนไปก็ได้ย้ายไปก็ได้ไม่คงที่ก็ได้แต่ว่าในลักษณะนี้เพื่อเราเอามาใส่ใจเราเพื่อให้เข้า จับเอาพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาว่าสภาพไม่คงที่คือเกิดมาถึงแม้ว่าแก จะเป็นคนสวยอยู่แต่แกก็ต้องเปลี่ยน แล้วก็ต้องตายแต่ว่าถ้าลักษณะที่ว่าดีอยู่แล้วก็ดับไปชั่วอยู่เราก็ดับไปอันนี้เพื่อจะเอามาใช้กับตัวเราเพื่อให้จิตใจมันเกิดวิราคะธรรมคือเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความคลายเกิดความ อันนี้
ขณะนี้นะคะมีการยึดถือสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ว่าเป็นคนนั้นอายุเท่านั้นต่อไปจะแก่อายุเท่านี้นั่นคือความเห็นผิดที่ยึดถือสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเป็นตัวตน การดับกิเลสต้องดับเป็นขั้นขั้น เพราะฉะนั้นขั้นแรกนี่นะคะจะดับอะไร จะดับความเห็นผิดที่ยึดถือนามธรรมและรูปธรรม เป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นพระโสดาบันบุคคลซะก่อน แล้วถึงจะละคลายกิเลสเป็นพระสกทาคามีบุคคลนะคะแล้วถึงจะดับกามราคะเป็นพระอนาคามีบุคคลจนกระทั่งถึงดับกิเลสหมดสิ้นเป็นพระอรหันต์ต้องตามลำดับขั้นเพราะฉะนั้นขั้นแรกนะคะดับความเห็นผิดที่ยึดถือสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลซะก่อนใช่ไหมคะเห็นว่าคนนี้สวยต่อไปจะต้องแก่จะต้องตายเห็นว่าคนนี้อายุ30ต่อไปก็จะ40 50 60 70 80นั่นก็เป็นการยึดถือสภาพธรรมะที่ปรากฏเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลอยู่
คือสภาพความตามความเป็นจริงนี่ฮะ เท่าที่ผมมุ่งไปนะฮะผมมุ่งเอารับพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้ก็ถ้าหากว่านั่นก็ที่มุ่งเอานี้ผมมีเหตุผลอยู่ว่าในอนัตตลกสูตรให้พิจารณาขันธ์ห้า ให้รู้ตามสภาพความเป็นจริงคือรูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตา อันนี้เพื่ออะไรให้รู้ว่าสภาพของรูปก็ดีนามก็ดีเนี่ยไม่มีสภาพที่คงทนอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วก็อะไร เมื่อรู้รูปนิพพินชังวิลาชติ ต้องเบื่อหน่ายในรูป เวทนาปินิพพินทติเบื่อหน่ายในเวทนาสัญญาปินิพพินทติเบื่อหน่ายในสัญญาสังขาเรสุนิพพินทติเบื่อหน่ายในสังขารวิญญาณัสมิงตินิพพินทติเบื่อหน่ายในวิญญาณนิพพินชังวิลาชติเมื่อเบื่อหน่ายก็คลายความติด นิพพินชังวิราจติวิราคาวิมุตติเมื่อเบื่อหน่ายก็คลายความติดเพราะคลายความติดจิตก็พ้นวิมุตตสมิงติวิมุตตมิติญาณังโหติเมื่อจิตพ้นก็เกิดญาณรู้ว่าพ้นแล้วขีนาชาติอุติตังกัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติอริยสาวกย่อมทราบชัดแล้วว่า จิต พ้นแล้ว สิ้นแล้ว สิ่งนี้ไม่มี ต้องเกิดอีกแล้ว อันนี้ผมขอโทษนะครับที่พูดนี่ผมก็เลยเอาหลักฐานมายืนสักนิดหนึ่ง
คงจะต้องปฏิบัติกันอีกนานทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะได้สอบทานธรรมะเพื่อความเข้าใจที่แจ่มแจ้ง ถ้าข้อปฏิบัติใดไม่ทำให้เกิดปัญญาที่รู้ชัดในสภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้ ก็จะได้ทิ้งข้อปฏิบัตินั้นไปเสีย แล้วก็เทียบเคียงหาหนทางข้อปฏิบัติที่จะทำให้เกิดความรู้ชัดในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงได้ จุดประสงค์เพื่ออย่างนี้นะคะ ถ้าจุดประสงค์เป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะได้อบรมเจริญปัญญาเป็นขั้นๆ เพราะว่าการอบรมเจริญปัญญาเนี่ยค่ะ ต้องเป็นขั้นๆจริงๆ ใช่ไหมคะ ถ้ายังไม่เริ่มอบรมปัญญาให้เกิดขึ้น จะไปบรรลุถึงปัญญาขั้นสูงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะรู้ในลักษณะที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จะต้องมีความรู้ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม โดยปรากฏในสภาพที่ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคลเสียก่อน การศึกษาต้องเป็นไปตามลำดับขั้น ความเข้าใจต้องเป็นไปตามลำดับขั้น การปฏิบัติต้องเป็นไปตามลำดับขั้น
คือ ธรรมะเนี่ยแต่ละแง่ละมุมนะครับคือบางทีผมอาจจะพูดตรงเกินไปแต่ท่านอาจารย์ท่านพูดนั่นคือธรรมะนี่หลายขั้น บางทีก็อันนี้ก็ถ้าสรุปลงแล้วก็ถูกด้วยกันของท่านอาจารย์ท่านก็ถูกคือบางทีท่าน เหมือนกับเดินทางเข้าไปขึ้นมาบนนี้ครับบางท่านขึ้นกระไดโน้นผมขึ้นกระไดนี้แต่ผลที่สุดก็เข้าลักษณะอนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยกันแหละแต่ว่าทีนี้การดำเนินการก็ อาศัยท่านอาจารย์ท่านแก่สติปัฏฐานทีนี้สติปัฏฐานอันนี้ผมก็เห็นถูกเห็นควรที่ท่านอาจารย์ที่พูดไว้ว่า เอกายโนยังภิกขเวมัคโคทางนี้เป็นที่ไปอันเอกเป็นที่ไปของบุคคลผู้เดียวเป็นไปในที่แห่งเดียวสัตตานังวิสุทธิยาเพื่อความบริสุทธิ์หมดจดของสัตว์ทั้งหลายโสกปริเทวานังเป็นอัสดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัส ยาสัจจะอธิกมายะเพื่อบรรลุญาณธรรมคือธรรมเครื่องรู้คืออริยสัจนิพพานสัจจิกิริยากระทำพระนิพพานให้แจ้งอันนี้ก็ถูกทีนี้แต่ว่าทางใดๆก็แล้วค่ะผลที่สุดถ้าหากว่าผู้ใดก็แล้วค่ะท่านผู้ฟังนี่ถ้าฟังเอาไปได้จับพระไตรลักษณ์เข้าไปซึ่งในใจได้ อันนั้นแหละเป็นทางที่จะ ทำให้เกิดมีวิราคะธรรมเกิดขึ้นในใจของท่าน
ท่านผู้ฟังก็เป็นผู้ที่ใคร่ในการอบรมเจริญปัญญานะคะ แล้วก็ทราบว่าการอบรมเจริญปัญญาเนี่ยค่ะ ต้องเป็นไปโดยลำดับจริงๆ อย่าคิดว่าจะรู้แจ้งอริยสัจธรรมหรือว่าจะประจักษ์ลักษณะของ ไตรลักษณ์คือเกิดขึ้นและดับไปของนามธรรมและรูปธรรมได้โดยง่าย ถูกไหมคะ ค่ะเพราะฉะนั้นขอเริ่มปัญญาเป็นลำดับขั้นนะคะ ตั้งแต่ ก่อนที่จะเจริญสติปัฏฐานเนี่ยค่ะมีการยึดถือ ว่ามีตัวตนมีสัตว์มีบุคคลใช่ไหมคะเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นคนเป็นสัตว์ เมื่อเจริญสติอบรมปัญญา จึงเพิ่มความรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม โดยที่สามารถที่จะรู้ในลักษณะที่เป็นรูปธรรมว่าเป็นรูปธรรม รู้ในลักษณะของนามธรรมว่าเป็นนามธรรมแยกลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมเสียก่อน จึงจะประจักษ์ความเกิดขึ้นและดับไปของนามแต่ละชนิดรูปแต่ละชนิดได้ถูกไหมคะอย่างนี้ ถูกนะคะเพราะฉะนั้นขณะนี้ค่ะท่านผู้ฟังกำลังเป็นผู้ที่เริ่มต้นที่จะศึกษาสำเนียกสังเกตด้วยสติที่ระลึกในขณะที่กำลังเห็นบ้าง ว่าสภาพของนามธรรมเป็นอย่างไรสภาพของรูปธรรมเป็นอย่างไร ในขณะที่กำลังเห็น ที่ว่าไม่ใช่ตัวตน เป็นรูปธรรมอย่างไรเป็นนามธรรมอย่างไร ในขณะที่กำลังเห็น ในขณะที่กำลังได้ยินก็เช่นเดียวกันนะคะ
ในขณะที่ เห็นใช่ไหมฮะตาเห็นรูปนะฮะ ไม่ปรุงแต่งเรียกว่า เห็น สักแต่ว่าเห็น
ทำยังไงล่ะคะไม่ใช่สักแต่ว่าเห็นโดยนึกเอาค่ะแต่หมายความว่าขณะนั้นปัญญารู้ในลักษณะของรูปธรรมที่ปรากฏทางตาว่าไม่ใช่นามธรรม และนามธรรมที่กำลังเห็นก็ไม่ใช่นามธรรมที่ได้ยินไม่ใช่นามธรรมที่คิดนึก เป็นสภาพรู้สิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้น นี่จึงจะเป็นสักแต่ว่าได้แต่ถ้าความรู้อันนี้ยังไม่เกิดสักแต่ว่าไม่ได้เป็นการนึกเอาเฉยๆ
ทีนี้สักแต่ว่านะฮะถ้าผมจะเอาที่มาก็ผมก็ต้องเอาในอนัตตลสูตรมาว่า
อนัตตลักขณสูตรสำหรับเวลาที่ ท่านพระโกณฑัญญะก็ดีหรือว่า พระปัญจวัคคีย์รูปอื่นก็ดีฟังแล้วบรรลุความเป็นอรหันต์ เมื่อจบเทศนา เพราะฉะนั้นจะเทศนาย่ออย่างไรท่านเหล่านั้นประจักษ์ในความเกิดดับของนามธรรมและรูปธรรม ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เคยมีท่านผู้ฟังนะคะขอให้นำอนัตตลักขณสูตรมาอ่าน ไม่ยากเลยค่ะขอแต่เพียงว่าอ่านจบแล้วผู้ฟังบรรลุความเป็นอรหันต์หรือไม่ แต่ว่าท่านที่ฟังพระผู้มีพระภาคทรงแสดงบรรลุความเป็นอรหันต์ทั้ง5รูป เมื่อจบอนัตตลักขณสูตร สำหรับท่านเหล่านั้นเนี่ยค่ะท่านมีปัจจัยที่จะแทงตลอดประจักษ์ในความเกิดดับในความไม่ใช่ตัวตนของสภาพธรรมะในขณะนั้น โดยรวดเร็วถึงการดับกิเลสเป็นพระอรหันต์ได้ แต่สำหรับท่านผู้ฟังไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อุคติตันยูอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสักแต่ว่าเร็วนัก จะนำข้อความในอนัตตลักขณสูตรมาเทียบกับความเข้าใจของท่านในขณะนี้ก็เร็วไปค่ะ
ผมก็เอา ที่ได้เคยศึกษามาแล้วก็นั้น สัพพังรูปังรูปสักแต่ว่ารูปเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัตมิเราไม่เป็นนั่นเป็นนี่นะเมโสอัตตาตินั่นไม่ใช่ตนของเรา เอาตรงนี้แล้วแต่ว่าผู้ใดจะฟังออกไม่ออกก็ผมเพียงแต่บอกเท่านั้น
แต่ว่าพูดเท่านี้นะคะไม่ใช่ง่ายเท่านี้ค่ะ พูดเท่านี้แต่ว่ายากเหลือเกินที่จะแทงตลอดรู้ชัดในคำพูดนี้ได้ เพราะฉะนั้นอบรมเจริญอย่างไร นี่เป็นปัญหาค่ะว่าจะอบรมเจริญอย่างไร ถึงจะเห็นว่ารูปไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของเราและก็ไม่ใช่นามธรรมด้วย รูปขันธ์ไม่ใช่เวทนาขันธ์ไม่ใช่สัญญาขันธ์ไม่ใช่สังขารขันธ์ไม่ใช่วิญญาณขันธ์
คือขออภัยนะครับถ้าอยากฟังผมก็จะแปลให้ถ้าไม่อยากฟังผมก็ไม่นั่นคือท่านอาจารย์ท่านบอกว่าจะทำอย่างไรแต่ว่าผมก็ต้องเอาหลักเกณฑ์นั้นมาพูดคือผมเองก็ยังเป็นผู้ปฏิบัติอยู่แต่ว่าผมศึกษามาอย่างนี้แล้วก็แปลออกได้อย่างนี้ เอวเมสุตังอันข้าพระเจ้าพระอานนท์ได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่าเอกังสัมมยังภควาพาลานสยังวิหรติอิสิปตเนมิคทเยสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับอยู่ป่าที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้กรุงพาราณสีตตะโขภควาภิกขุปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตติในการนั้นได้ตรัสเตือนพระภิกษุปัญจวัคคีย์ว่า รูปังภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปเป็นอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาปิวิสะดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปจะเป็นอัตตาแล้วไตนั่นทิทังเอา
ขอประทานโทษนะคะดิฉันเป็นผู้ช้าไม่ใช่ผู้เร็วนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอคำอธิบายเป็นตอนๆที่ว่ารูปเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลนี่ค่ะรูปอะไรรู้ได้ทางไหน
คือตามที่ท่านว่าเงี้ยรูปังภิกขเวอนัตตารูปจะเป็นอัตตาและรูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาแล้วไตรูปจะเป็นอัตตาแล้วไตยะนิทังรูปังอาภาทายสังวัตตยะรูปก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ละเพทะจรูเปอันหนึ่งสัตว์พึงได้ในรูปตามใจหวังเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหติติ ให้รูปของเราเป็นอย่างนี้เถิดรูปของเราอย่าเป็นอย่างนี้เลยไม่ได้สมความปรารถนา
เข้าใจที่พูดนะคะ แต่ว่าจะรู้ชัดได้ยังไงว่ารูปอะไรบ้างรูปมีเยอะแยะใช่ไหมคะหรือว่ามีรูปเดียว
แต่ว่า นี่ผมพูดตามอนัตตลกสูตรครับแต่ว่า
รูปมีเยอะใช่ไหมคะสัพเพรูปัง
ถ้าอย่าแยกก็ไปอะไรมหาภูตรูปสี่อุปาทานรูป28รูปทั้งหมดครับรูปทั้งหมดเป็นอนัตตา
ทั้งหมดนี่นะคะรู้ได้พร้อมกันทางเดียวไม่ได้ รู้รูปได้ทีละรูปทีละทางค่ะ
รูปมหาภูตรูปสี่ คือมหาภูตรูปสี่ก็หมายฝันถึงดินน้ำลมไฟ
มหาภูตรูปที่ว่าเนี่ยค่ะรู้ได้ทางไหน
รู้ได้ทางตา
ตรงกับพระไตรปิฎกหรือเปล่าคะ มหาภูตรูปรู้ได้ทางตา ตรงไหมคะ ตาเห็นสีค่ะรูปารมณ์วันโน เพราะฉะนั้นไม่ตรงแล้ว เพราะฉะนั้นจะไปประจักษ์ว่ารูปไม่ใช่ตัวตนแล้วก็เกิดขึ้นและดับไปเนี่ยอย่าเพิ่งรีบ รู้ให้ตรงสภาพธรรมะตามความเป็นจริงซะก่อน ที่กล่าวว่าตรงสภาพธรรมะตามความเป็นจริงมหาภูตรูปลักษณะหนึ่งคือลักษณะที่แข็งแข็งปฐวีธาตุ ที่จะรู้แข็งเนี่ยค่ะรู้ทางไหน
ก็รู้ได้ด้วยทางที่ได้ศึกษามา
อะไรนะคะทางไหน
ทางตาก็ได้ทางหูก็ได้คุณพูดให้ฟังก็รู้ตาเห็นอ่านก็รู้
รู้มหาภูตรูปได้ทางตาทางหูเหรอคะไม่มีค่ะรู้ไม่ได้ค่ะ ต้องทางกายค่ะ เฉพาะทางกายเท่านั้นนะคะ
ภาษาทะลุ
หมายความว่าการที่จะรู้ว่าอะไรอ่อนหรืออะไรแข็งเนี่ยนะคะจะต้องรู้ทางกายโดยอาศัยกายประสาทะ ถ้าไม่กระทบกายประสาทะแล้วจะไม่รู้ในลักษณะที่อ่อนในลักษณะที่แข็ง ไม่ใช่รู้มหาภูตรูปได้ทางตาหรือทางหู เพราะฉะนั้นรูปมีเยอะนะคะการที่จะรู้ว่ารูปไม่ใช่ตัวตนเนี่ยค่ะควรจะรู้ลักษณะของรูปอะไรแต่ละทางด้วย ขอให้เป็นความรู้จริงๆเป็นลำดับอย่าเพิ่งรีบด่วนนะคะที่จะรู้ไปจนจบเป็นไตรลักษณ์แล้วก็หมดกิเลสตามพระสูตรแต่ละสูตรแต่ละสูตร แต่ว่าดิฉันเป็นผู้ช้าเพราะฉะนั้นก็ใคร่ที่จะได้ทราบว่ารูปที่จะรู้เนี่ยค่ะมีมากหรือมีน้อย มีมากนะคะเพราะฉะนั้นทางตามีรูปไหม มีควรรู้หรือไม่ควรรู้ควรนะคะทางหูมีรูปไหม ควรรู้หรือไม่ควรรู้ควรนะคะทางจมูก มีรูปที่ควรรู้ทางลิ้นมีรูปที่ควรรู้ทางกายมีรูปที่ควรรู้ เพราะฉะนั้นสติควรจะระลึกรู้รูปที่ปรากฏทางตาลักษณะหนึ่ง รูปที่ปรากฏทางหูลักษณะหนึ่ง รูปที่ปรากฏทางจมูกลักษณะหนึ่ง รูปที่ปรากฏทางลิ้นลักษณะหนึ่งนะคะ รูปที่ปรากฏทางกายเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว แต่ละลักษณะ แต่ละทางก็แต่ละรูปไป เพราะฉะนั้นถ้าสติไม่เกิดระลึกในขณะที่รูปนั้นๆปรากฏแล้วก็จะรู้ชัดได้ไหม
ถ้าหากว่าไม่ฝึกคือไม่หมายถึงว่าไม่มีสติหรือวิปัสสนา รู้ไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นก็เห็นด้วยใช่ไหมคะว่าสติควรจะเกิดระลึกรู้ลักษณะของรูปแต่ละรูปแต่ละทาง
อันนี้ก็ต้องอาศัยนั่นนะฮะสติที่ระลึกรู้
ถ้ารู้แต่เพียงรูป ไม่รู้ลักษณะของนามธรรมแต่ละลักษณะด้วย รู้แต่เพียงลักษณะของรูปธรรมเท่านั้น จะละการยึดถือว่าเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลได้ไหมคะ
นี่แหละครับสนทนาธรรมนะครับ ทีนี้ผมจะใครจะถามท่านอาจารย์ว่าสติปัฏฐาน ธรรมในธรรม มี นิวรณ์ห้าขันธ์ห้าอายตนะ12โพชฌงค์7อริยสัจสี่ผมจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยผมจะเอาธรรมอะไรพิจารณา
ธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ค่ะ ที่ผ่านไปแล้วไม่สามารถจะประจักษ์ความเกิดขึ้นและดับไปที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ยังไม่สามารถที่จะประจักษ์ความเกิดขึ้นและดับไปได้ ในการอบรมเจริญสติปัฏฐานที่เป็นสัมมามัค ไม่มีจิตเอื้อมไปถึงอารมณ์ที่ยังไม่เกิดปรากฏ ขณะนี้สภาพธรรมะใดกำลังปรากฏ ระลึกเพื่อที่จะรู้ตามความเป็นจริง
อันนี้ผมขอสนับสนุนท่านอาจารย์ คือท่าน อดีต ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เป็นนิยาย คือล่วงไปแล้วเราแก้ไม่ได้ อนาคตสิ่งที่มาไม่ถึงเป็นความฝันเพราะนั้นปัจจุบันนี่แต่ถ้าใครรู้ปัจจุบันได้ ผู้นั่นแหละเป็นผู้ถึงธรรมได้มาก อันนี้ผมสนับสนุน คือมีวิธีฝึกคือวิธีฝึกของท่านก็ถ้าจะคุณจะฝึกโดยตามตำราก็ซื้อสติปัฏฐานแปลไปอ่านคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้เลยจะว่า จะนั่งจะนอนจะเดินจะเดินอภิกันเตปฏิกันเตสัมปชานาการีโหติเธอต้องเป็นผู้มีสัมปชัญญะในการก้าวไปข้างหน้าและถอยมากลับมาข้างหลัง อาโรติเกวิโดติเกสัมปชานาการีโหติเธอจงเป็นผู้มีสัมปชัญญะในการมองข้างหน้าและเสียวข้างซ้ายข้างขวา สัมมินชิเตปสาลิเตสัมปชานาการีโหติเธอจงเป็นผู้มีสัมปชัญญะในการกู้อวัยวะเข้าละเอียดอวัยวะออก สังคติปฏิชีวระธารเนสัมปชานคาลีโหติเธอต้องเป็นผู้มีสัมปชัญญะในการครองผ้าสังฆติบาทและจีวร อติเตปิเตขายิเตสายิเตสัมปชานาคาลีโหติเธอจงเป็นผู้มีสัมปชัญญะในการกินดื่มเคี้ยวลิ้ม อุจจาระปัสสาวะกัมเมสัมปชานาคาลีโหติเธอจงเป็นผู้มีสัมปชัญญะในการถ่ายอุจจาระและปัสสาวะแม้ผมว่าท่านสอนยิ่งกับบิดามารดาครับบิดามารดายังไม่สอนนะครับเรื่องอุจจาระแม้ท่านสอน แล้วคเตปิเตนิเตเนชาติเตสุเตภาสิเตปตุมหิภาเวสัมปชานกาลีโหติเธอจงเป็นผู้มีสัมปชัญญะเดินเดินนั่งหลับนูนพูดและนิ่งก็ต้องมีสติเพราะนั้นสติตัวนี้ถ้าใครเป็นผู้ฟังของพระสัมมาเจ้าแล้วใครไปทำเองนะครับถ้าใครทำได้ก่อน ถ้าวิธีฝึกก็ขออภัยนะครับผมสอบรู้เรื่องพระเพราะเคยบวชมาก็เรื่องรู้เรื่องของคือไปเลื่อนล้ำของเรื่องพระนั่นนี่ยังพระท่านสอน ก่อนการกระทำยถาปัจจยัง คือพระท่านเนี่ยท่านที่บวชเนี่ยท่านฝึกท่านอยู่เสมอจะห่มผ้าปิสังขโยนิโสจีวรัง จะฉันอาหารปิสังขโยนิโสปิณฑปาตัง จะนั่ง ปฏิสังขโยนิโสเสนาตังคือท่านฝึกของท่านจนจะรู้จะนั่งจะพูดจะคิดจะนั้นจนจะพูดออกไปนี่รู้ว่าเขาไม่ชอบใจหยุดได้ คนนี้ผมเห็นว่าไม่ต้องไปถามหรอกว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีเลย นี่แหละพระเป็นตำราของพระธรรมเจ้าที่ต้องการให้พวกเราฝึก